ช่วงของเวทีคมบันเทิงวันนี้ มาพูดคุยกับคู่จิ้นคู่นี้ดีกว่าครับนั่นก็คือแม็กและก็นัทนั่นเองครับที่วันนี้เนี่ยเป็นวันคริสต์มาสทั้งทีครับก็เลยขอจิ้มไมค์ถามครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดขอพรซานตาคลอสได้หนึ่งข้อนั้น พวกเขาจะขอพรอะไรกันบ้างครับไปฟังกันดีกว่าฮะจิ้นเลยทีเดียวฮะ
เร็วนะ
ผมเหรอ
อ๋อ
ผมอยากได้ความรักแล้วกันครับผมเพราะว่า
อ๋อ ความรักก็มีให้อยู่แล้วไง
โอ้ยให้ก็ ด้วยครับผมก็
ครับ
ชีวิตเราก็ขับเคลื่อนด้วยความรักนะครับผมก็อยากจะมีความรักดีๆ
ใช่ครับ
ที่เข้ามาแบบว่าทำให้ชีวิตเราแบบสดใสขึ้นมาครับผมใช่
ครับผมโอ้ยอยากได้ เออโหความรักแล้วเป็นความอบอุ่นแล้วกันครับผมนี่
อืม
ไปด้วยกันเลย
ไปด้วยกันครับผมแล้วไปข้างๆกันครับ
เรียกว่าน่ารักมาก ๆ เลยทีเดียวนะฮะส่วนพี่ฟรีนนั้นนะครับผมก็ขอพรให้ทุกคนนั้นนะครับมีความสุขในช่วงของคริสต์มาสและก็ปีใหม่ได้เงินโบนัสเยอะ ๆ นะฮะก่อนจากกันไปวันนี้นะครับผมขอบคุณไปด้วยกับแคร์บิลยืนหนึ่งแคร์บิลที่แคร์ผม แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ Merry Christmas ครับ
ก็อวยพรแฟนๆนะคะ เดินทางปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ขับรถอย่างระวังนะคะกลับบ้านปลอดภัยค่ะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ